แล้วครับ
ส่วนสาวจั๊กจั่นอคัมศิริแม้จะยังไม่สลัดผ้าถ่ายแฟชั่นชุดว่ายน้ำรอบสองแต่ก็ทำเอาหนุ่มๆหายใจสะดุดกับแฟชั่นเซ็กซี่เบาๆในนิตยสารดังค่ะซึ่งแม้เจ้าตัวจะกล้าโชว์มากขึ้นแต่ก็ยังไม่คิดพึ่งมีดหมอยัดซิลิโคนเข้าร่างกายเพื่อ up size หน้าอกหน้าใจให้เป็นประโยชน์ในการทำงานค่ะ
จะรู้สึกว่า ผู้หญิงไม่จำเป็นจะต้องแบบใหญ่บึ้มถึงจะเซ็กซี่เสมอไปแต่ละคนก็แบบมี ความเซ็กซี่อยู่ในตัวเองอยู่ที่การโพสท่าทางอะไรอย่างงี้มากกว่าเดี๋ยวนี้เขามีวิวัฒนาการของบราหลายๆแบบแล้วค่ะสามารถอยากจะใหญ่ก็แบบทำให้ใหญ่ได้อยากจะคล่องตัวก็เปลี่ยนแบบได้ไม่ต้องเจ็บตัวด้วยอีกอย่างหนึ่งเรากลัวผลในอนาคตข้างหน้าระยะยาวมากกว่าเพราะว่าถ้ามีสิ่งอะไรแปลกปลอมอยู่ในร่างกายเราเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สาวจันยังย้ำว่าก่อนตกลงถ่ายแบบเซ็กซี่ในแต่ละครั้งต้องพูดคุยเรื่องคอนเซปต์ให้เข้าใจตรงกันก่อนว่านอกจากจะไม่โป๊เปลือยแล้วการโพสท่าก็ต้องไม่ล่อแหลมเกินไปเธอจึงจะยอมรับงานชิ้นนั้นให้หนุ่มๆได้กระชุ่มกระชวยหัวใจค่ะ